เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้ครับเป็นรถบ้านครับปี 2003 เครื่องดีเกียร์ออโต้ 1800cc ใช้น้ำมันล้วนๆครับ E20 ได้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบปกติ ภาษี 68 นู่นเลยครับใช้กันข้ามปีเลยทีเดียวครับภาษี 68 พิกัดดูรถอยู่ประชาอุทิศทุ่งครุนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง รถบ้านราคาย่อมเยา 59,500 บาทรุ่นนี้อึดทนแน่นอนครับใช้อีกยาวๆ สีสันเดิมบ้างอาจจะมีซีดมีด้านมีตำหนิบ้างครับสีเดิมๆ ภายในยังสภาพดีครับเบาะหนังแผงสวิตช์ตัดลายไม้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน สติ๊กเกอร์ข้างประตูยังอยู่เลยนะครับเจ้าของดูแลไว้อย่างดีครับเดิมๆทั้งคันห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง ราคาคุ้มๆนะครับราคานี้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า หน้าเดิมหลังเดิมครับยางอะไหล่มีให้ ตัวอ่างไม่มีรอยชนหนัก คันหน้าเรียบรูน็อตยังกลม เบรก ABS นะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ